เรทมวยล่าสุด7สีอาทิตย์นี้นะคะ ก็ออกแล้วนะคะคู่ที่1เรทเปิดไปที่ราคาเสมอน้ำเงินนะเด่นสยาม ส่วนคู่2เรทเปิดไปที่โดมทองเป็นต่ออยู่19ส่วนคู่3นะคะเรทเปิดไปที่ 11-8 เวนอมเป็นต่อนะคะและคู่4นะคะสิงห์ดำค่ะเป็นต่ออยู่ 5-4 สวัสดีค่ะ สมาชิกคนรักน้องแบลแล้วก็สวัสดีค่ะพี่ๆแฟนหมามวยทุกท่านนะคะ ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนเข้ารายการหนูขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆทางเลือกใหม่ของคนมวยนะคะ แนะนำพักยก 24 นะ พักยก 24 จบครบเรื่องมวยนะคะ เล่นราคาจริงตามสนาม มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะคะ เรื่องการเงินมั่นคง 100% น้องแบ๊วการันตีค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเอาปากกาขึ้นมาจด add ID Line ไว้ค่ะ มีแอดนำหน้านะคะ @pk24 หรือ @pk24 นะคะ พักยก 24 จบครบทุกกีฬา พักยก 24 จบครบทุกกีฬามวย พักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ ขอบคุณค่ะ เห็นหนูเป็นคนแบบนี้นะ หนูโคตรจริงจังกับชีวิตตัวเองในอนาคตเหมือนกันนะ พยายามตลอดเพื่อให้ตัวเองเติบโตไปได้ดี ถึงภายนอกคนอื่นจะมองว่าเราไม่เอาไหน แต่ความจริงแล้วเราโคตรกดดันกับทุกเรื่องเลย น้องแบ๊วทีเด็ด7สี คืนหมาหอนสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการนะคะ คู่ที่ 1 เพชรบัญชาปอมงคลอินวันนี้เจอกับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์คู่นี้ชกกันที่พิกัด 103 ปอนด์ค่ะ หนูก็ออกชอบไปที่มุมแดงนะคะ เพชรบัญชาปอมงคลอิน คู่นี้เรทเปิดราคาเสมอไปที่น้ำเงินนะคะ ไฟท์ที่ผ่านมาก็เจ้าเพชรบัญชาก็ชกที่ช่องเจ็ดสีกับเจ้าอีคิวซังสอสละชีพนะคะ ก็แพ้ราคาลงมานะคะ ตามเคยเหมือนเดิมนะคะ หนูมองว่าวันนั้นน้องชกสู้ทุกยกออกอาวุธตลอด ยิ่งทำราคายิ่งไปที่อีคิวซังสอสละชีพนะคะค่ายนี้ชกกับใครก็ชนะค่ะ กรรมการชอบเข้าข้าง ยืนให้ครบยก ยืนมวยให้สวยๆก็ชนะแล้ว ไฟท์นั้นน่าจะติดตาป่าชุนนะคะ หนูมองว่าป่าชุนมีความเมตตานักมวยทุกคนอยู่ลึกๆค่ะ น่าจะเห็นฝีมือมวยตัวนี้เก่งเหมือนที่หนูเห็นนะคะ ถึงได้เดินเข้าไปดูเด็กหลังถ่ายทอดสดผ่านไปนะคะ ก็พ่ายราคาลงมา หนูก็หวังลึกๆในใจอย่างที่หนูคิดนะคะว่าจากดราม่าหลายๆครั้งที่ค่ายมวยย้ายศึก สำหรับค่ายมวยเล็กๆนะคะ ต่อให้ชนะแค่ไหน ถ้าค่ายเล็กก็แพ้ราคามาตลอดนะคะ ก็หวังว่า ช่องเจ็ดสีนะคะ จะมองเห็นที่ค่ายเล็กๆอยู่เคียงข้างช่องเจ็ดสีเสมอ เขาไม่เคยย้ายหนีนะคะ หวังว่ากรรมการจะเมตตาชูมือให้ตามอาวุธมวย แพ้คือแพ้ชนะคือชนะ ราคาเป็นแค่เรื่องสมมุติค่ะ มาฟังประวัติเจ้าเพชรบัญชาปอมงคลอินอีกครั้งนะเพื่อ ใช้ในการตัดสินใจของพวกพี่ๆเลยนะคะ เพชรบัญชาปอมงคลอินก็เคยชนะคะแนนยอดชนะศึกลูกกันชนะมาที่ศึกท่อน้ำไทย TKO แล้วก็มาชนะน็อกยก 3 เจ้าธนูเงินเกียรติชัชนันล่าสุดนะคะมาแพ้ราคาอิคคิวซังสอสาชีพที่มวยไทย7สีค่ะ มุมแดงนะก็เป็นนักชกอายุ 15 ปีค่ะ ส่วนสูง 161 เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะการผ่านมวย 50 ครั้งนะ มวยตัวนี้บู๊สู้ดีมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วไฟที่โชว์ที่ช่อง7หนูคิดว่าถ้าพี่ๆไม่ลำเอียงน่าจะมองเห็นความขยันความสู้ของเด็กคนนี้นะคะ อาวุธหลากหลายนะคะ ก็เป็นมวยเข่าค่ะทำการฟิตซ้อมที่ปอมงคลอินจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ น้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่ 48 กิโลก็ เวทที่ชกแล้วเก่งที่สุดของน้องอยู่ที่ 97 ไม่เกิน 105 ปอนด์นะคะ เป็นมวยเข่าเปิดเกมสาดแข้งล็อกรัดปั้มตีแข็งแกร่งปลายมีฮึดนะคะ ออกแข้งหนักแรงนะทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ โดยเฉพาะแข้ง ก็มีออกสวนได้และเห็นผลได้ค่ะ ก็จะมีวงนอกบนมีหมัดรอสวนนะคะ ล่างมีเข่าแหลมแทงเจ็บค่ะ คู่นี้ออกชอบไปที่เพชรบัญชาปอมงคลอินจะกินกันที่ลูกขยัน ฟันธง คู่นี้ก็มั่นใจที่สุดนะคะ ถ้ากรรมการ ตัดสินแบบดูตามอาวุธมวยนะคะ เจ้าเด่นสยาม ก็ซ้อมที่ PK จริงค่ะ แต่ดูจากที่หนูดูเขาชกมาแต่ละไฟนะคะ ต้นๆนี่ดีนะคะ ปลายๆมามียุบมีย่นตลอดนะคะ แรกๆเนี่ย ชกนี่ราคาเป็นต่อตลอดหลังๆนะคะ ถ้าวันไฟไหนจะแพ้นี่คือยุบย่นแพ้ตลอด คู่นี้กินกันที่ความขยันแล้วก็ความทนทานค่ะ คู่นี้พิเศษใส่ไข่ไปเลย ชอบไปที่เพชรบัญชามากๆค่ะ ฟันธง ส่วนคู่2เรทเปิดไปที่โดมทองเป็นต่ออยู่ 19 โดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มวันนี้เจอกับสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมคู่นี้ชกกันที่พิกัด109 ปอนด์ค่ะ หนูก็ออกชอบไปที่มุมน้ำเงินนะคะ เรทเปิดเป็นรอง คู่นี้ถ้าเขาไม่เอาโดมทองมาเกิดนะคะ หนูก็ค่อนข้างมั่นใจนะ แต่ก็กลัวเหมือนกันค่ะ กลัวเขาเอาโดมทองมาเกิด ดูจากข่าวในเพจมวยไทยนะ ก็ได้ยินข่าวมาว่าก็พร้อมจัดมุมน้ำเงินเจ้าตัวนี้นะ ไปสู้กับด่วน 99 ก็ชกระดับถือว่าเก่งอะค่ะ เก๋าเกมแล้วก็ ที่ผ่านมาเคยได้รางวัล ลูกเตะก้านคอนะคะ หนูมองว่าเขาบู๊ดูดันดีค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ติดว่าเอาโดมทองมาเกิดก็เล่นได้เลย คู่นี้หนูออกชอบไปที่เจ้าสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมนะคะ หัวจิตหัวใจดีนะคะ ก็มาทวนประวัติให้พี่ๆฟังอีกสักรอบนะคะเพื่อเพิ่มการตัดสินใจอีกครั้งนะคะ ก็เป็นนักชกอายุ 22 ปี ส่วนสูง 165 เซนติเมตรนะคะ เป็นมวยมาจากนครราชสีมาค่ะ การผ่านมวยไม่มากไม่น้อย 45 ครั้งนะ แต่แลดูเก๋าเหลือเกิน เป็นมวยฝีมือครบเครื่องค่ะทำการฟิตซ้อมที่นออนุวัฒน์ยิมจังหวัดชลบุรี น้ำหนักปล่อยของน้องอยู่ที่ 52 กิโลนะคะ ก็เวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ 108 ไม่เกิน 114 ปอนด์ค่ะ อีกฉายาหนึ่งของเขาก็ชอวสันต์หรือผิววายโยก็เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะ เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งขวางหน้าไล่แขนหักแทงดีเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วบู๊ดุดันเก๋าเกมหัวใจดีนะคะ ก็เคยแพ้คะแนนแก่นอุบลพอหลักบุญมาที่ศึกมวยมันวันศุกร์ช่วงที่2แล้วก็มาแพ้คะแนน เพชรวานอนนายกสร้อยทอตอเวียงยองลำพูนล่าสุดนะคะ ก็มาชนะน็อกยก3เจ้าสายเพชรก้องธรณีมวยไทยก็ตอนแรกว่าจะให้เป็นทีเด็ด พิเศษใส่ไข่นะหนูก็ยังลังเลกลัว กรรมการให้โดมทองมาเกิดนะเพราะเวทีของโดมทองด้วยก็เป็นมวยต่างศึกต่างสายคู่นี้ก็ ออกชอบไปที่สั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมนะคะ มีโอกาสจะชนะค่ะ ฟันธง คู่3เกาะเต่าเพชรสำนึกวันนี้เจอกับเวนอมลักกี้บันเทิงนะคะ คู่3นะคะเรทเปิดไปที่ 11-8 เวนอมเป็นต่อนะคะ หนูก็ออกชอบไปตามเชิงเลยนะคะชอบไปที่มุมน้ำเงินเวนอมนะคะ เรทเปิดเป็นต่อ 11-8 ค่ะมาทวนประวัตินักชกอีกครั้งเพื่อความ มั่นใจของพวกพี่ๆนะคะ นักชกมุมน้ำเงินนะคะเจ้าเวนอมลักกี้บันเทิงก็เพิ่งได้รองแชมป์ปูนเสือปีนี้มาหมาดๆนะคะเป็นนักชกอายุ 18 ปีค่ะเป็นมวยคนจัดนะคะซ้อมที่เกียรติเพชร ส่วนสูงวัดได้ 168 เซนติเมตรนะมาจากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะการผ่านมวยไม่มากไม่น้อยนะ 60 ครั้งถือว่าค่อนข้างดีค่ะก็เป็นมวยซ้ายครบเครื่องฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะคะทำการซ้อมที่เกียรติเพชรน้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่ 57 กิโลนะคะเวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ 116 ปอนด์ไม่เกิน 125 ปอนด์นะคะวันนี้ก็ชกในเวทของเขา เวนอมลักกี้บันเทิงหรือเจ้าประตักมงคลลักกี้บันเทิงหรือประตักมงคลปากบางค้าข้าวหรือซิมบีมวยไทยก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะไลฟ์สไตล์การชกก็เป็นมวยฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะทรงมวยสวยยืนให้ครบยกพอเตะล่อเป้าคู่ต่อสู้มานักต่อนักแล้วนะคะก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันฉลาดหลักเหลี่ยมดีหัวใจดีนะคะเก๋าเกมก็เคยชนะคะแนนเพชรลีลาเอ็มยูเดนมาที่ศึกมวยไทย7สีแล้วก็มาชนะคะแนนก้องชัยวัฒน์ล่าสุดมาแพ้ก้องภพวอสุขสันต์นะคะได้เป็น แชมป์มวยรอบปูนเสือ คนที่2นะคะก็ไม่ชอบวงในค่ะเจ้าเวนอมนี่นอกนั้นก็ ฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะวงในไม่ค่อย เท่าไหร่ค่ะแต่วันนี้ก็ออกชอบไปที่เจ้าเวนอมลักกี้บันเทิงนะชอบไปตามเชิงค่ะ มองว่าถ้าเกาะเต่านะไม่ทันเกม ออกรูปแบบสู้หมัดกับเขานี่ถ้าแบบดูช้ากว่าด้วยแล้วหลังๆมาเกาะเต่าดูไม่ค่อยฟอร์ม drop ๆลงนะคะ ก็มองว่าเจ้าเวนอมนะฉลาดหลักเหลี่ยมดีอาจ มีล่อเป้าล่อออกมาแล้วก็เตะล่อเป้าอย่างที่เคยทำค่ะคู่นี้ชอบไปที่เวนอมตามเชิงเลยค่ะฟันธง คู่4นะคะสิงห์ดำค่ะเป็นต่ออยู่ 5-4 เพชร1เพชรมวยไทยยิมวันนี้เจอกับสิงห์ดำยุทธสุราช คู่ที่4คู่เอกของรายการคู่นี้หนูก็ออกชอบไปที่มุมน้ำเงินนะคะ เรทเปิดไปที่มุมน้ำเงินเป็นต่ออยู่ 5-4 ก็จะมีทีมงานพวกขาใหญ่ทางใต้นะ อย่างเช่นยุทธสุราษฎร์หนึ่งชัยวัฒน์นชูทางด่วนก็หลายๆคนทีมเดียวกันเนี่ยค่ะ ก็จะ ส่วนใหญ่นะ พวกขาใหญ่ทางใต้ที่มีกระแสติดอันดับในตอนนี้นะคะ อัดฉีดไม่ต้องห่วงเลยแน่นๆล่อตาล่อใจนักมวยทุกคนอยู่แล้ว ที่ทีมนี้ค้ำให้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของนักมวยนะ ไฟที่แล้วชนะเจ้าเพชรฤทธิ์มาได้ ทีมงานนี้จัดให้สิงห์ดำ200,000ก็กำลังใจมาเต็มแน่นอนค่ะ ที่อยู่แล้วเรื่องหัวใจหัวจิตหัวใจของนักมวยในวันชกนะคะก็มีทีมงานใหญ่ๆ ตั๋วเงินหนักๆไปค้ำให้นักมวยอุ่นใจสูสีมากรรมการก็ไม่กล้าแตะนะคะ ก็ถือว่าได้เปรียบ สิงห์ดำนะ ช่วงนี้นะคะ อาวุธหลากหลายกว่าเดิมเยอะเลย เท่าที่ติดตามมานะวงนอกมีลูกขวางหน้าทำลายจังหวะคู่ต่อสู้หรือมีเหลี่ยมมวยดี ลูกยืนขวางหน้าสอดสับ หรือมีลูกรัดกุมกันอาวุธจากคู่ต่อสู้ได้ดี วงนอกบนมีข้อแขนแข็งแรงล็อกรัดคล้องคอกดลงมาตีนะคะ ล่างมีวงนอกมีเข่าแหลมแทงเจ็บออกอาวุธได้ทีต่อที ถ้าคู่ต่อสู้อาวุธน้อยกว่า มียุบมีย่นแน่นอนลูกนี้ วงนอกได้ทั้งล่างบนค่ะ สลับกันออกอาวุธ วงนอกแข้งบนมีแข้งซ้ายเป็นหลักนะ มีลูกเตะสาดแข้งขวางกลางลำตัวนะหนักแรงทุกลูก เตะขวางลำล่างขึ้นลำตัวได้ถนัดสู้วงนอกได้ดีไม่เป็นรองใคร ในก็มีเข่าออกสลับล่างขึ้นบนบนลงล่างได้จังหวะนี้ทั้งวงนอกวงในนะ สู้ด้วยหัวใจสีเสื้อหน้าเสือลูกพี่มีชื่อเสียงผลักดันทุกไฟนะ มีลูกพี่ดีนักมวยมีชัยไปกว่าครึ่งละ ช่วงหลังๆนะคะ ยิ่งทำฟอร์มมาดีชนะเพชรฤทธิ์ได้ยังไม่สะดุดสักไฟ ลูกกำลังใจลูกเก๋าบูสู้ดีมาเต็มที่ค่ะ ลูกทรหดปลายมามีฮึดไม่ยุบไม่ ย่นแน่ค่ะ เพราะอัดฉีดก้อนใหญ่ล่อใจนักมวย ยิ่งสู้หลังชนฝาเลยนักมวย มีลูกพี่สังเกตป่ะ นักมวยจะดังเร็ว ได้ชกแต่รายการดีๆ มาย้อนประวัติให้ฟังเพื่อความมั่นใจอีกสักครั้งนะเพชรดำยุทธสุราษฎร์ก็เป็นนักชกอายุ 19 ปี ส่วนสูง 167 เซนติเมตร เป็นมวยมาจากสุราษฎร์ธานีนะ การผ่านมวยไม่มากไม่น้อย 41 ครั้ง เป็นมวยซ้าย มวยเข่าครบเครื่อง ทำการฟิตซ้อมที่เกียรติฟูเฟื่องก็เป็นมวยซ้ายจัดจ้านศอกคมเข่าในเหนียวเตะต่อยซ้ายแรงบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งกว่า เคยแพ้คะแนนแก้วนาคาอบจนครพนมมา แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรพนมสสละชีพล่าสุดนะคะ มาชนะเพชรฤทธิ์นกเขากม11ได้แบบขาดลอยนะคะที่เวทีเจ็ดสีทั้ง3ใส่ไปค่ะคู่เอกอาทิตย์นี้เพชรดำยุทธสุราษฎร์กินกันที่ลูกนี้แหละ พอจะหมดอัดฉีดก็มาเสียงเชียร์ก็ดังคนค้ำรวยกรรมการเกรงใจสูสีมาไม่กล้าชูให้แพ้แน่นอน ฟันธงคู่นี้พิเศษใส่ไข่นะคะ สิงห์ดำยุทธสุราษฎร์จะเป็นฝ่ายชนะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาด้วยณที่นี้ พักยก 24 จบครบทุกเรื่องมวยขอบคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะ
คนที่บ้านก็รอมั่นใจไม่เคยท้อรออย่างเด็ดเดี่ยว มีความหวังหนึ่งเดียวว่าลูกหลานที่รักจะกลับมา โอ้โอ้โอ้ละโน โนลาเอ้ย คนมันทุกข์มันยากง่ายหากินก็บ่กุ้มบ่อิ่ม ผู้บ่าวผู้สาวนี้เข้ากรุงเทพเหลือแต่ผู้เฒ่ากับเด็กน้อย ได้แต่ท่าแต่คอยพวกเจ้าหันลา มาซอยแผ่นดินเกิด ใครจะคิดอย่างไรใครจะพูดอย่างไรฉันยังเด็ดเดี่ยว ทางจะคดเคี้ยวให้เจ้าสานเสียวฉันจะมุ่งไป
เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่แล้วเจอกันใหม่อีกทีหลังมวยจบนะคะ